หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่สามบวกสามได้หกสี่บวกสี่ได้แปดหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่สามบวกสามได้หกสี่บวกสี่ได้แปด
เรื่องการรวมจำนวนสองจำนวน จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กๆสามารถบอกผลรวมของจำนวนสองจำนวน และแสดงการหาจำนวนทั้งหมดได้โดยการนับ สอนโดยครูสุภัตตาค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พลอยกับคุณแม่กำลังเลือกซื้อของในห้างสรรพสินค้าอยู่ค่ะ ที่นี่มีของต่างๆให้เลือกมากมายเลยค่ะพลอยและคุณแม่ได้ของครบตามที่ต้องการแล้วค่ะ เพื่อนๆมาช่วยพลอยดูกันนะคะ ว่าพลอยซื้อสินค้าอะไรมาบ้าง นี่คือสินค้าที่พลอยเลือกซื้อมาในวันนี้ทั้งหมดค่ะ ดูเหมือนว่าพลอยและคุณแม่จะซื้อของมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ เริ่มจากขนมคัพเค้กก่อนเลยค่ะ ขนมคัพเค้กกล่องนี้สองชิ้น กับขนมคัพเค้กกล่องนี้อีกสามชิ้น รวมกันเป็นขนมคัพเค้กกี่ชิ้นนะ เพื่อนๆทราบไหมคะ ขนมคัพเค้กสองชิ้น รวมกับขนมคัพเค้กสามชิ้น รวมเป็นขนมคัพเค้กห้าชิ้นค่ะ เพื่อนๆตอบกันถูกไหมเอ่ย การนับรวมจำนวนสิ่งต่างๆ ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป เรียกว่าการบวกค่ะ
การนับรวมจำนวนสิ่งต่างๆ ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป เรียกว่าการบวกค่ะ การนับสิ่งของรวมกันสามารถทำได้โดยใช้วิธีนับต่อ เริ่มจากกล่องที่มีของมากกว่า แล้วนับต่อ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการนับหนึ่งเสมอไปนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ที่เราหาจำนวนเค้กทั้งหมดของขนมเค้กที่ซื้อมาสองกล่อง กล่องแรกสองชิ้น และกล่องที่สอง สามชิ้น เพื่อนๆสามารถหาจำนวนเค้กทั้งหมดได้ง่ายๆ ด้วยการนำจำนวนเค้กทั้งสองกล่องมารวมกัน โดยจำนวนมากกว่าคือจำนวนสามชิ้น นับต่อไปอีกสองชิ้น คือ สาม สี่ ห้า เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็ได้ผลรวมของจำนวนขนมคัพเค้กทั้งหมดแล้วค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เราไปนับของที่พลอยซื้อมากันต่อเลยดีกว่าค่ะ
มาดูของที่พลอยซื้อชิ้นต่อไปนะคะ มีปลาสามตัว ได้มาอีกหนึ่งตัว รวมเป็นปลากี่ตัวนะ เรามาใช้วิธีการนับต่อดูนะคะ สาม นับเพิ่มอีกหนึ่ง เป็นสี่ค่ะ ฉะนั้นปลาสามตัว รวมกับปลาหนึ่งตัว รวมมีปลาสี่ตัวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เริ่มรวมจำนวนกันได้คล่องแล้วหรือยังเอ่ย พลอยยังมีของอีกมากมาย ให้เพื่อนๆได้ลองฝึกบวกเลขกันอีกนะคะ เพื่อนๆมาช่วยพลอยรวมจำนวนของเหล่านี้ไปพร้อมๆกันนะคะ จานสองใบ กับจานอีกหนึ่งใบ รวมมีจานสามใบค่ะ มังคุดสี่ผล กับส้มหนึ่งผล รวมมีมังคุดและส้มทั้งหมดห้าผลค่ะ
มะม่วงสองผลกับสับปะรดสองผล รวมมีมะม่วงและสับปะรดทั้งหมดสี่ผลค่ะ
และขวดน้ำสี่ขวด กับขวดน้ำอีกสองขวด รวมมีขวดน้ำหกขวดค่ะ
เราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูอีกนะคะ เพื่อนๆ มาช่วยแม่ของพลอย หยิบของที่ต้องการซื้อให้ถูกต้องนะคะ หากหยิบของมาใส่ถูกต้องตามจำนวน
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ
หากหยิบผิด
ว้า ลองใหม่นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อย่าลืมฝึกบวกจำนวนสองจำนวนกันบ่อยๆนะคะ คราวหน้าเราจะได้มาสนุกกับการบวกสิ่งต่างๆกันต่อ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบห้า กันค่ะ เป็นเรื่องของการบวกจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกินสิบค่ะ เรามาถึงบทที่สองกันแล้วนะคะ บทที่สองจะเป็นเรื่องการบวกค่ะ การบวกนะคะ อันนี้จะมีจำนวนสองจำนวนมาบวกกันจากคำสั่งนะคะ เด็กๆ คำสั่งมีอยู่ว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน ในข้อแรกนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เราจะมีแก้วน้ำ แก้วน้ำมีกี่ใบ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แก้วน้ำมีแปดใบนะคะ อันนี้เขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้วน้ำสีแดงมีแปดใบ และแก้วน้ำสีน้ำเงินมีหนึ่ง มีหนึ่งใบค่ะ แก้วน้ำสีน้ำเงินมีหนึ่งใบ แปด รวมกับหนึ่งเป็นเท่าไหร่ แปด รวมกับหนึ่งเป็นเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองนับเลขรวมกันดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ แปด รวมกับหนึ่งได้เก้านะคะ ให้เด็กๆเขียนเลขเก้าลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ กระป๋องสีแดงมีทั้งหมดห้าใบ กระป๋องสีน้ำเงินมีทั้งหมดสองใบ คำถามมีอยู่ว่าห้ารวมกับสองเป็นเท่าไหร่ ห้า รวมกับสองเป็นเท่าไหร่ ให้เด็กๆนับกระป๋องสีแดงรวมกันกับกระป๋องสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า นั่นแสดงว่าข้อนี้นะคะ ตอบ เจ็ดค่ะ ห้า รวมกับสองได้เจ็ดนะคะ ข้อต่อไปค่ะ คำถามมีอยู่ว่าเจ็ดรวมกันกับสามเป็นเท่าไหร่ เจ็ดรวมกันกับสามเป็นเท่าไหร่ หลอดไฟมีเจ็ด และหลอดไฟ มีเพิ่มมาอีกสามให้เด็กๆนับจำนวนสองจำนวนนี้นำมารวมกันนะคะว่า เจ็ดรวมกันกับสามได้เท่าไหร่ แล้วใส่คำตอบลงไปในช่องนี้นะคะ ใส่คำตอบลงไปในช่องนี้ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบหก ค่ะ คำสั่งค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน เติม ตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ ในข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ ข้อ สองจุดหนึ่ง จะมีนมนะคะ จะมีนมอยู่ทั้งหมด สาม กล่องค่ะ อันนี้นะคะ นม สาม กล่อง เพิ่มอีก ซื้อมาเพิ่มนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ ซื้อมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ ซึ่งจำนวนรวมกันแล้วได้ห้า จำนวนที่รวมกันแล้วได้ห้า เดี๋ยวเรามาลองนับกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นับกล่องนมไปพร้อมกัน มีอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม และจำนวนที่รวมกันทั้งหมดนะคะ รวมกันทั้งหมดจะให้ใช้ปากกาเป็นสีเขียวนะคะ เด็กๆดูที่ปากกาสีเขียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า อันนี้คือจำนวนห้านะคะ ส่วนอันนี้คือจำนวนสามค่ะ อ่า ครูจะแยกสีปากกาให้เด็กๆเห็นได้ชัดนะคะ เรานำมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ นำมาเพิ่มอีก หนึ่ง สอง นั่นแสดงว่ามีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วสาม เพิ่มอีกสอง เป็น ห้าค่ะ มีอยู่แล้วสาม เพิ่มอีกสอง เป็นห้านะคะ ครูจะแยกสีในการนับให้เด็กๆเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ โห เห็นแล้วหิวเลยอยากกินโดนัทจัง เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่ามีอยู่เท่าไหร่ นำมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ รวมเป็นเท่าไหร่ นะคะ มีอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่แล้วหก นำมาเพิ่มอีกสาม จริงหรือเปล่าน่าลองนับดูดีกว่า นำมาเพิ่มอีกสาม หนึ่ง สอง สาม และ รวมกันแล้วได้เก้า รวมกันแล้วได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่า มีอยู่หกเพิ่มอีกสามเป็นเก้านะคะมีอยู่หกเพิ่มอีกสามเป็นเก้านั่นแสดงว่าช่องนี้เราควรใส่เลขอะไรคะเด็กๆช่องนี้ควรใส่เลขอะไรคะเด็กๆระหว่างเลขหกเลขสามหรือเลขเก้า อ่าถูกต้องค่ะ ช่องนี้นะคะใส่เลขหกค่ะ มีอยู่แล้วหก เพิ่มอีกสาม เป็นเก้าค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยเดี๋ยวข้อ สองจุดสาม และข้อ สองจุดสี่ นะคะครูจะให้เด็กๆเติมลงไปด้านล่างเองโดยคุณครูจะช่วยนับนะคะอ่ะ มีอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอยู่แล้วแปดค่ะ นำมาเพิ่มนำมาเพิ่ม หนึ่งใบสองใบ นำมาเพิ่มสองใบนะคะ รวมทั้งหมดรวมทั้งหมดอ่ะขอเปลี่ยนสีปากกาให้เข้มขึ้นเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า มีอยู่แล้วแปด มีอยู่แล้วแปดนะคะอันนี้คือมีอยู่แล้วแปด นำมาเพิ่มสองนำมาเพิ่มสอง เป็นเป็นคือการนำมารวมกันทั้งหมดนะคะเป็นคือการนำมารวมกันทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะมีอยู่เท่านี้ใส่ลงไปในช่องนี้นะคะ มีอยู่เท่านี้ใส่ลงไปในช่องนี้ เพิ่มอีกเพิ่มอีกคือด้านขวามือนะคะเพิ่มอีกเท่าไหร่นำมาใส่ในช่องนี้ค่ะ เป็นเป็นคือจำนวนทั้งหมด จำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่นำมาใส่ในช่องนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะเป็นขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำเดี๋ยวเราลองมานับจำนวนที่มีอยู่แล้วนะคะจำนวนที่มีอยู่แล้วคือ หนึ่งค่ะ นำมาเพิ่มนำมาเพิ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ นำมาเพิ่มเจ็ดรวมเป็นรวมเป็นจะใช้สีเขียวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีอยู่ มีอยู่เท่าไหร่ นำมาเขียนลงในช่องนี้ค่ะ นำมาเพิ่มเท่าไหร่ เขียนลงไปในช่องนี้นะคะ เป็นคือการนำมารวมกันทั้งหมด รวมกันทั้งหมดได้เท่าไหร่ นำมาใส่ในช่องนี้ค่ะ อีกรอบนะคะ มีอยู่เท่าไหร่ นำมาใส่ในช่องนี้ มีอยู่เท่าไหร่ เพิ่มอีก นำมาเพิ่มเท่าไหร่ นำมาเพิ่มเท่าไหร่ ใส่ในช่องนี้นะคะ เป็นคำว่าเป็นคือนำมารวมกันทั้งหมด รวมกันทั้งหมดนี้ ขวดน้ำนี้ได้เท่าไหร่ นำมาใส่ในช่องนี้นะคะเด็ก แบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเจ็ด เติมตัวเลขแสดงจำนวน อ่า เหมือนเดิมเลยนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน คำถามมีเหมือนเดิมเลยคือมีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่เท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ เพิ่มอีกเท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ และเป็น เป็นคือการนำมารวมกันทั้งหมดนะคะ ให้ใส่ช่องนี้ ข้อหน้าในหน้านี้นะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้จะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูเพียงหนึ่งข้อเท่านั้น จะทำตัวอย่างให้ดูเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ และอีกสามข้อนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกฝนทำเอง แต่คุณครูจะช่วยอธิบายในแต่ละข้อให้และให้เด็กๆเติมคำตอบลงไปเองนะคะ อ่ะ ในหน้านี้นะคะ มีจำนวนนมนะคะ มีอยู่แล้วนะคะ หนึ่งกล่อง สองกล่อง นำมาเพิ่มอีก หนึ่งกล่อง สองกล่อง รวมมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า หน้านี้ข้อนี้นะคะ เขียนได้ว่ามีอยู่แล้ว สองค่ะ นำมาเพิ่มอีก สองค่ะ รวมกันแล้วเป็น สี่กล่องค่ะ ข้อ สามจุดสอง นะคะ ข้อ สามจุดสอง ต่อไปนะคะ มีอยู่แล้วนะคะ มีอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม นำมาเพิ่มอีกนะคะ รวมกันกับอีก หนึ่ง สอง สาม ที่เป็นกระป๋องสีเขียวนะคะ กระป๋องสีเขียวและกระป๋องสีแดงนะคะ รวมกันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ รวมกันเป็นหก อ่า ต้องใส่อะไรในช่องไหนบ้าง อันนี้อ่านว่ามีอยู่นะคะ มีอยู่เท่าไหร่ นำมาใส่ในช่องนี้ มีอยู่เท่าไหร่นำมาใส่ในช่องมีอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ รวมกัน รวมกับอ่ะรวมกับ รวมกับกระป๋องสีเขียวค่ะ ได้เท่าไหร่ใส่ช่องนี้ กระป๋องสีเขียวได้เท่าไหร่ใส่ช่องนี้ เป็นคือการนำมารวมกันทั้งหมด การนำมารวมกันทั้งหมดได้เท่าไหร่ใส่ช่องนี้ การนำมารวมกันทั้งหมดได้เท่าไหร่ใส่ช่องนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ สามจุดสาม ข้อ สามจุดสาม นะคะ เหมือนเดิมเลย มีฐานนะคะ มีฐานสีดำมีอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ และฐานสีแดงนะคะ ฐานสีแดงมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ฐานสีแดงก็มีสี่ ฐานสีดำก็มีสี่ รวมกันเป็นนะคะ รวมกันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ อ่ะ อีกครั้งนะคะ มาเรามาดูกัน ฐานสีดำนะคะ คือมีอยู่นะคะ มีอยู่เท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ ฐานสีดำมีอยู่เท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ค่ะ กับฐานสีแดง กับฐานสีแดง ฐานสีแดงมีเท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ค่ะ ฐานสีแดงมีเท่าไหร่ ใส่ช่องนี้นะคะ ต่อไปคำว่าเป็นคือนำมารวมกัน เป็นคือนำมารวมกัน เป็นนำมารวมกันได้เท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ค่ะ นำมารวมกันฐานทั้งสองสีนี้รวมกันได้เท่าไหร่ใส่ในช่องนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ สีแดงนะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ และรวมกันคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ อ่ะ มีอยู่นะคะ สีน้ำเงินมีอยู่เท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ค่ะ สีน้ำเงินมีอยู่เท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ค่ะ สีแดง รวมกับสีแดงมีเท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ค่ะ สีแดงอย่างเดียวนะคะ มีเท่าไหร่ ใส่ช่องนี้ค่ะ เป็นคือการนำมารวมกัน รวมกันทั้งหมด สีแดงกับสีน้ำเงินรวมกันทั้งหมดได้เท่าไหร่ใส่ช่องนี้ค่ะ สีแดงสีน้ำเงินรวมกันทั้งหมดได้เท่าไหร่ใส่ช่องนี้นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเจ็ด เด็กๆเติมคำตอบลงไปให้เรียบร้อยให้ครบทุกคน จากบทเรียนในวันนี้สรุปได้ว่าจำนวนสองจำนวนรวมกัน เราสามารถหาจำนวนทั้งหมดได้โดยใช้วิธีการนับค่ะ จากบทเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนโดยการทำกิจกรรมหน้าที่ สี่สิบห้า ถึงหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ